ไปที่เรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สิบ ปีแล้วนะฮะ อย่างที่เราย้ำกันมาตลอดวันนี้มีเวทีเสวนาที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
เขาใช้ชื่อเวทีว่า สิบ ปีไฟใต้เรียนรู้สู่สันติสุขเป็นการเชิญเอาผู้ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงทั้งชาวบ้าน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพูดคุยมา ตกผลึกความคิดเรื่องของประสบการณ์การฟื้นฟูความเจ็บปวดในช่วงที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง เราเก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากคุณผู้ชมลองดูครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของผู้จัดงานแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ อืม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเวทีที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ ที่ลานเวทีสุขภาพโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ มีคุณหมอวีรศักดิ์จงสู่วิวัฒน์วงศ์ครับ ประธานมูลนิธิเพื่อการเยียวยาและสร้างความสมานฉันท์ชายแดนภาคใต้ครับเป็นแกนนำในการจัดงานครับ ก็อย่างที่บอกว่า สิบ ปีแล้วเนี่ยมีผู้บาดเจ็บล้มตาย มีเหยื่อจาก ปัญหาความไม่สงบเนี่ยก็จำนวนไม่น้อยทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงสตรีม่ายหรือว่าหญิงม่ายก็เยอะเหมือนกันครับงานนี้ อืม
ใช่ค่ะ
แหม
เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ถึงกรณีผู้ได้รับผลกระทบรวมไปถึงการเยียวยาของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะโดยศาสตราจารย์นายแพทย์วิทยาศักดิ์จงสู่วิวัฒน์วงศ์ประธานมูลนิธิเพื่อการเยียวยาและการสร้างความสมานฉันท์สู่ชายแดนใต้ไปฟังกันดูค่ะ
ลองฟังดูครับ
ความรุนแรงไฟใต้เนี่ยก็ครบรอบสิบปีแล้วนะครับมี คนสูญเสียชีวิตไปประมาณ หกพัน คน บาดเจ็บอีกเป็นหมื่นมีเด็กกำพร้ามีหญิงม่ายนะครับทหารตำรวจที่ส่งมาจากในพื้นที่นะก็ ก็ก็เสียชีวิตส่วนหนึ่งแล้วก็พิการกลับไปยังพื้นที่การสมานฉันท์นี่ก็พยายามจัดกิจกรรมให้ไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับซึ่งไม่ได้เป็น กองกำลังนะครับเป็นคนกลางๆนะครับในพื้นที่พวกข้าราชการพวกหมอพวกชาวบ้านเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับพวกเยาวชนเพื่อทำให้ยอมรับอัตลักษณ์ของทุกฝ่ายนะให้อยู่ด้วยกันได้ในพื้นที่นะครับ หลังจากที่รัฐบาลเริ่มเจรจากับกลุ่ม บี ไอ เอ็น แล้วนะครับก็สถิติการบาดเจ็บของประชาชนก็ลดลงเพราะฉะนั้นสถานการณ์โดยภาพรวมขณะนี้ก็ดีขึ้นนะครับ การใช้กำลังก็เป็นเป้าหมายเฉพาะจุดผู้บริสุทธิ์ก็สูญเสียชีวิตบ้างแต่น้อยลงกว่าเดิมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกองกำลังทหารและตำรวจนะครับไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขยากมันมีสาเหตุจากความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเราเราจะต้องยอมรับ ส่วนที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันนะครับเมื่อได้รับผลกระทบนี่ก็ต้องช่วยเหลือกันนะไม่ไม่จำแนกนะว่าจะเป็นฝ่ายไหนครับก็ฝากช่วยกันนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะบริจาคสนับสนุนก็บริจาคได้ที่มูลนิธิ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะกองทุนเพื่อการเยียวยาและสร้างความสมานฉันท์ชายแดนใต้ครับ
ขณะเองวันนี้ก็มีเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะซึ่งเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้มาร่วมในเวทีแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ด้วย
ครับ พลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าวันนี้ก็มานั่งพูดคุยมาเล่าถึงประสบการณ์เมื่อครั้งที่ทำงานอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว
ค่ะ
ตกเป็นเหยื่อครับถูกลอบวางระเบิดจนชีวิตเนี่ยแทบเอาตัวไม่รอดแต่ว่าผ่านจุดนั้นมาได้ไปลองฟังเสียงท่านนพดลเผือกโสมนครับพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนดูว่าวันนี้คิดเห็นเป็นยังไงบ้างกับสถานการณ์ในวันที่ครบรอบสิบปีครับ
ในส่วนของผมนะครับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสั่งสมมานานมากนะครับ จะมาแก้ โดยวิธี ไม่มีวิธีใดที่มันเบ็ดเสร็จนะครับก็ต้องพยายามต้องหาวิธีการแก้เพราะว่าสิ่งที่แก้เนี่ยมันเดิมพันด้วยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะฉะนั้นทุกส่วนทุกภาคงานเนี่ยจะต้องช่วยกันอะไรที่ดีต้องช่วยกันทันทีครับเพราะฉะนั้นผมถึงว่าทุกกระบวนการที่เรากำลังแก้ไขกันอยู่เนี่ยผมผมเห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่จะสามารถจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นครับคงไม่ไม่ถึงกับจะให้ได้ตกผลึกนะครับแต่วันนี้ดูในกรอบรวมๆแล้วความสูญเสียมีเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะผมเองก็ได้รับความสูญเสียจากสถานการณ์เช่นเดียวกันเราคงจะมาคุยกันว่าสถานการณ์จากการสูญเสียเนี่ย เอ่อเราอยู่กันยังไงนะครับแล้วก็สิ่งนี้มันเกิดไปแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดอีกไม่ให้เกิดกับคนอื่นวันนี้เราคงจะคุยกันเรื่องนี้มากกว่าเพื่อเป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับคงไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะครับที่เป็นเป้าหน่วยงานทางด้านความมั่นคงทั้งหมดไม่ว่าจะพี่น้องทหารอาสาสมัคร แล้วก็ บุคลากรที่แก้ไขปัญหาล้วนแต่เป็นผู้ที่เสี่ยงในพื้นที่ภาคใต้ ก็ขอให้กำลังใจครับแล้วขอให้ได้รับทราบว่าท่านกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติบ้านเมืองประวัติศาสตร์อย่างที่บรรพบุรุษเราเคยทำมาเคยปกปัก รักษาบ้านเมืองเอาไว้ให้กับลูกหลาน
ค่ะนั่นเป็นเสียงสะท้อนจากบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ